ครับผมคลิปนี้ก็ จะพามาอัปเดตนะครับแท่นที่ ผลิตล็อตนี้ครับผมนะก็จะมี ตัว เก้าศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ก็เริ่มลงตัวนี้แล้วนะครับ เริ่มลงแท่นแล้วนะครับผม แล้วก็เก้าสี่ครับ ตัว เก้าพัน นะครับผมสอง channel นะครับ ตัว เก้าพัน ที่ลงแท่นแล้วก็มี มีตัวนี้ครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแท่นนะครับ หกแท่น ที่ลงแท่นแล้วก็มีอยู่หกครับแล้วก็มีสี่ channel หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ตัวนั้นอีกหนึ่ง ก็ประมาณนี้ครับผม ก็พามาอัปเดตให้ชมนะครับ ก็เหลือคาดดีนะครับเอาวางก็เรียบร้อยนะครับผม ส่วนของนี้จะเป็นรุ่นหม้อแปลงครับผม อันนี้จะเป็นหม้อแปลงนะครับผมส่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับส่ง เมียนมาพม่านะครับเป็นตัว หม้อแปลงตัว เก้า เค นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น เก้า เค หม้อแปลงนะครับใหญ่มากครับผมดู จะเป็นขนาด สาม ยู ครับผมตัวนี้ สาม ยู ก็ไอตัวนี้หนักพอสมควรนะครับประมาณ เก้าสิบโลครับนะถ้าประกอบเสร็จก็ประมาณเก้าสิบโลอ่ะตัวเนี้ยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวฮิตนะครับผมที่ ส่งเมียนมานะครับส่งพม่านะพม่าชอบมากครับผมตัวนี้นะ เป็นรุ่นใหญ่ครับผมนะท่านใด อยากได้ก็สั่งมาได้ครับผม มี เก้า เค เจ็ด เค ห้า เค สาม เค นะครับก็สั่งเข้ามาได้ครับผมตัวนี้จะเป็นตัว รุ่นหนักครับผมนะรุ่นหนักตัวนี้ท่านใดชอบก็ สั่งเข้ามาได้ครับผมมันจะเป็นตัว switching ครับผม switching ก็จะเป็น ก็จะมีสองรุ่นนะครับที่ทำก็จะเป็น ตัว เก้าพัน แล้วก็ตัว สี่ channel นะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับขับกลางแหลมครับผม สี่ channel นะครับ สองโอห์มก็อยู่ที่ สามพัน วัตต์นะครับผมตัว channel นะครับ ส่วน ตัวสอง channel นะครับเหมาะเหมาะสำหรับ ขับเบสนะครับผม สองโอห์มอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย วัตต์ครับผมนะตัวสอง channel นะครับ ถ้าดอกแปดโอห์มก็ ไว้สี่ก็ได้อยู่ครับข้างละสี่เนาะสิบแปดนิ้วไว้สี่ครับ ก็ได้อยู่ข้างละสี่ครับผมไว้ห้าก็ข้างละสามนะครับ สองถึงสามนะครับผมยี่สิบเอ็ดก็ ไว้ห้าก็สองถึงสามนะครับผมประมาณนี้นะครับ กับแท่นละหกดอกครับผมนะแบบขับสบายๆอิ่มๆก็แท่นละหกนะครับผมถ้าไว้ ไว้หกก็หยุด channel ละสองดอกนะครับ ตัวนี้ขับได้ครับผมยี่สิบเอ็ดก็ขับได้นะครับตัวนี้ นะ ก็จะประมาณนี้ครับผมนะจะพาชมนะครับ ส่วนกลาง ตัวนี้นะครับขับกลางลูกค้าสอบถามมาว่า ขับกลางเมเจอร์ได้ไหมได้นะครับผมก็ channel ละหนึ่งใบครับผมแต่ถ้าเป็นกลางเมเจอร์ก็ channel ละหนึ่งใบนะครับสี่ channel ก็สี่ใบครับผมนะสบายๆครับอิ่มๆเลยครับ ตัวสี่ channel นะครับผมขับ ขับ channel ละหนึ่งใบครับผม สี่ channel ก็สี่ใบนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมนะ นี่ ครับเจ้าของแบรนด์มาแล้วนะ นี่ครับเจ้าของแบรนด์ครับ
เส้นเส้นนี้
ประมาณนี้ครับผมก็อัปเดตให้ชมกันนะครับ อันนี้เมื่อไหร่จะยกหม้อแปลงมาใส่เนี่ย
มองเลยมา
ทำไมไม่มา
เนี่ย
ไม่สามเคอ่ะ
โบโบนู้นเลย
ไม่สามเค
ฮะ
ไม่สามเค
ยังไม่ได้ทำเลย อารมณ์มันยังไม่มี